เงินรางวัลพิเศษนะฮะจากทางแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดรอนักมวยทุกท่านอยู่นะครับผมสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับจะเป็น 10,000 หรือว่า 30,000 บาทก็พร้อมแจกลองดูว่าจะมีหรือไม่ Ladies and gentlemen, fight number 5 is ready to kick off at 68 kilograms between Iran and Thailand. Our first fighter here is from the blue corner. He is 29 years of age, stands 183 centimeters tall, with a fight record of 36 fights with 21 wins. Please give it up for Shayan Heydari from Iran. ส่วนนักชกมุมแดงครับอายุ 25 ปีจากระนองประเทศไทยครับ สูง 175 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 50 ไฟต์ชนะ 32 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับแชมป์ฟิล์มกรองแสง Extra Cold from Thailand และกรรมการของคู่นี้คุณรัชกรดาราพาน
มาดูคู่ที่ 5 กันต่อเลยนะครับ คู่นี้พิกัด 68 กิโลกรัมครับ แชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคนะครับพบกับชายานเฮดารีจากอิหร่าน
นักมวยที่มีมารยาทยอดเยี่ยมดีที่สุดคนหนึ่งครับ ลองติ๊กดูนะครับก่อนจะทำการแข่งขัน ว่าแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กตราโครนั้นไหวกี่ครั้งนะครับ วัย 25 ปีครับ 175 ครับ นักสู้จากจังหวัดระนอง ระนองน้องจ๋าครับปากประตูภาคใต้ครับ จังหวัดที่มีธรรมชาติสวยงาม อีกจังหวัดหนึ่งครับ ก็ทีมเดียวกับนายพลภูตะลึงคาเฟ่ครับ ชุดเดียวกันครับ เดี๋ยวดูครับผลงานเด็กคนนี้ เตะไปยิ้มไปครับไม่มีเครียดกับเกมนะครับสนุกกับวิชาชีพ
เจ้าของฉายาขุนเข่าเมืองกะเปอร์นะครับสำหรับแชมป์ครับ มาดูทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับชายานเฮดารีครับ นักมวยจากประเทศอิหร่านครับวัย 29 ปีสูง 183 เซนติเมตร ปัจจุบันก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย10หมวดเวียนครับ
วันนี้ค่อนข้างดุนะครับ Muay Thai Super Champ รวมถึงมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถด้วยนะครับ รอเป็นคู่สุดท้ายครับคู่ชิงชนะเลิศ ประจำสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะครับคุณมารุตครับ
สัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เพื่อนร่วมค่ายของแชมป์เลยครับทางด้านของเพชรน้ำงามก็ได้แชมป์ไปนะครับ
ติดตามนะครับ จาก32เหลือ1 1เดียวคนนี้นี่ครับไหวสักหนึ่งทีครับ1ครั้งแล้วครับลองติ๊กดูครับ แชมป์ ครั้งอีกครั้งหนึ่งครับแม่ ครั้งที่5แล้วครับโปรดิวเซอร์บอกติ๊กมาแต่5ครั้งครับไหวตั้งแต่นู่นครับเปิดตัวครับลืมนับตอนนั้นครับ
ก็อย่าลืมนะครับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้แอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทนะครับ ถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกแอนตาซินมอบให้ 30,000 บาทครับ
คุณวินัยวีระพุทธชงนะครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ก็อดีตนักมวยดังนะครับเป็นเทรนเนอร์ของแชมป์นี่ครับ น่าจะชื่อนายพลด้วยครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาครับเป็นคู่ที่5นะครับคู่นี้68กิโลกรัมครับ ไหวไม่ไหวครับลองเดาดูครับ นั่นแหละครับแม่ซื้อหวยไม่ถูกครับ ไปบนเวทีครับ รัชกรดาราพันธ์ครับทำหน้าที่
จวงก่อนเลยครับทางด้านของชายาเฮดารี่ครับแชมป์ก็ไม่กลัวครับ แหมจวงมาก็เอาคืนเลยครับเดินหน้าเข้าหา
แม่ชายานนี่จมูกเคยมีปัญหานะครับดูรูปจมูกของชายานครับ ยิ่งกว่าพระเอกหนังอินเดียช่อง8อีกครับ ยาวโด่งหน้าฟันเหลือเกินครับแต่ว่าโดนบัตรเสียก่อนครับและแชมป์เอาครับ
หมัด1 2 3ของชายานนะครับ ต่อยได้แม่นเลยครับวันนี้ ยิ่งต่อยได้ก็ยิ่งเสริมยิ่งเพิ่มความมั่นใจเลยครับ แชมป์ยังดูใจเย็นครับหมัด1 2โอ้โหเข่าซ้ายสวยครับ จะเอาเข่าคืนครับชายาน ไม่มีจังหวะครับกรรมการแยกออกมา
กรรมการรัชกรดาราพันธ์นี่เคยนับพร้อมๆกัน2คนแล้วครับมาสัปดาห์แรกครับจำได้หรือเปล่า หน้ามุมผู้บรรยายนี่นะครับ
โอ้โห
โอ้ยเฉียวเฉียวหัวครับเมื่อสักครู่แข้งของชายานเกือบไปแล้วนะครับ
แหมปลายผมกระดิกเลยครับแชมป์มานะครับโอ้โห แข้งขวาแกยาวจริงๆครับ
แม่ ต้องระวังครับแข้งยาวแขนยาวครับกาดซ้ายอย่าห้อยนะครับเป็นสัญญาณเตือนแล้ว เหมือนข้ามถนนครับไฟเหลืองกระพริบเตรียมตัวจอดเตรียมตัวไปครับเอาดูต้องระวังครับแข้งเฉียวไปเฉียวมา ยังใจเย็นครับเจ้าแชมป์
วันนี้มาหลากหลายแล้วครับชายานเฮดารี่ครับ
ต้องจ่ายครับต้องจ่ายนะครับอย่าเป็นผู้รับครับบนเวทีต้องเป็นผู้จ่ายครับ
ดูครับโอ้โห
รับก็เดี๋ยวจะเหมือนกับเกมคู่ที่ผ่านมาครับ โดนจุดสำคัญจุดสลบนี่ไปเลยนะครับมวยไทย ไม่ว่าคุณจะเป็นดีกรีมาจากไหนครับสังเวียนนี้เอา โดนก่อนแล้วครับแชมป์อ้าวโดนหมัดหน้าสั่นแม่วางแข้งไม่ถึงครับ
โอ้โห1 2 3ครับหมัดของชยานเฮดารี่ โอ้โหเหวี่ยงหมัดกลับหลังเลยครับ นารายขว้างจักร แม่ยิ่งต่อยิ่งมั่นใจครับชยานเฮดารี่ครับ
ครับแชมป์ดูยังไม่ปล่อยของนะครับครับ รอทบต้นทบดอกหรือเปล่า
รอไม่ได้นะครับของนี้ครับมีโอกาสต้องรีบปล่อยครับ ดูอย่างชายานนี่แหละครับ ไม่ต้องรออะไรมาก
สายมาแล้ว ระนองน้องจ๋านักสู้จากระนองครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกมาไล่ครับไล่ครับพยายามจะต้อนเข้าสามเหลี่ยมชายานยังคล่องอยู่นะครับ
แม่ดูเหมือนว่ายังขาดขาดเกินเกินนะครับแชมป์ ยังยิ้มได้ครับเข้ามาโอ้ยเสียบซ้ายสวยครับ
โอ้ย ครับแหลมแหลมยัดเข้าไป2 เมตร
มาแล้วครับขุนเข่าจากกระเปอร์ครับแผลงฤทธิ์นะครับ รวบมาตีโอ้โหดูครับ2 เม็ด ต้องผละหนีนะครับชายาน แหลกวงในนี่อาจจะมีปัญหาครับ เจอเข่าของแชมป์เข้าไปผ่านยกแรกครับพักสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อเลยครับคู่ที่ 5 วันนี้ครับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคกับชายานเฮเดรี่จากอิหร่านครับ ยังยิ้มได้นะครับแชมป์โอ้โหยิ้มไม่พอหัวเราะร่าเลยครับชอบใจครับวันนี้ มาต่อยให้แฟนๆได้ชมกันครับทางช่อง 8 กดเลข 27ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ซ้ายครับจับยกจะเกี่ยวไม่ทันนะครับนี่เจอหมัดพายุเข้าไปก่อนครับ 4-5 ชุด สังเกตดูว่าชาวต่างชาตินี่ใช้ทักษะกำปั้นมาไปลูกนี้ข้ามศีรษะไปเลยครับ ทักษะการใช้กำปั้นนี่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับดีว่าดึงผ่านนะครับ
แม่ลูกนี้ขนตาปลิวเลยครับแชมป์นี่เอามือจับตาเลยครับ
โอ้ โหเกือบไปแล้วครับ นี่ครับนักมวยนี่ต้องตัดเล็บเท้าให้สะอาดนะครับ ใครที่มีเล็บคมๆนี่แพทย์สนามก็ไม่ให้ผ่านนะครับ คมเล็บนี่อาจจะเฉี่ยวหางคิ้วโอ้โหแทงลูกนี้ครับมา สวนทางปืนไปเลยครับเปี้ยงเข้าไปยัดอีกดอกนึงครับ ล็อกมาแล้วก็เค้นด้วยเข่า มากกว่าเครื่องจะร้อนนี่เจอหมัดไปหลายชุดครับทางด้านของแชมป์
ยกนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆจาก นักชกจากระนองครับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับ ยกแรกปลายยกนี้ก็เสียบเข่าเอาทางด้านชายานี่มีอาการครับ
อ่ะไหวเป็นครั้งที่8ครับ ตรงกับหมายเลข8พอดีครับ ชมช่อง8กดหมายเลข27ว่ากันต่อครับเดินชนแล้ว แชมป์เครื่องติดแล้วนะครับ ต้องโดนทุบเป็นกระท้อนก่อนครับถึงจะออกรสชาติ
พยายามเปิดเกมวงในนะครับแชมป์ยกนี้ครับ นั่นนะครับแข้งขวาโอ้โหดูเกี่ยวไว้ครับชายานเกี่ยวไว้ ลงทุนเอาชายโครงรับแล้วครับ
กล้ารับก็ต้องกล้าเตะครับแชมป์เอาครับ
ไม่ยอมแลกเข่าครับชายาน อาศัยวงนอกเลยครับแข้งขวายาวๆนะครับรอให้แชมป์เข้ามา
เร็วนะครับสเต็ปเท้าการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวของชยาน มาพยายามฮุกซ้ายไม่สนครับแชมป์เสียบเลย มวยเข่าไม่จำเป็นต้องคีบตีนะครับแทงสวนเอาก็ได้ครับ เข่าลอยเข่าโยนได้หมดโอ้ยขวาดอกนี้เข้าเต็มๆครับ
ยังทนได้นะครับชายานเฮเดรี่ เอาละครับได้ใจแล้วครับแชมป์ตอนนี้ ยิ้มร่าเข้าหาโอ้แข้งขวาสวยครับชายาน หมัดขวาก็มาครับ โอ้ออกอาวุธเยอะนะครับชายานเฮเดรี่อาจจะหมุน เหวี่ยงหมัดกลับหลังอีกครับ เบียดมาครับแชมป์เบียดมา ออกไม่ออกครับโอ้โหเจอหมัดสวนครับ แหมหมัดวันนี้เตรียมมาดีจริงๆครับชายาน
แต่ว่าแชมป์นี่ไม่สะเทือนนะครับวันนี้ร่างกายก็มาดีเหมือนกันครับ ดูจะเพรียวลมนะครับเที่ยวนี้ เริ่มจะเพรียวกล้ามเนื้อเริ่มมีมากขึ้นแล้วอ้าวไล่ไล่ บีบพื้นที่เข้าไปครับ วางแข้งเอาเนื้อ
แม่กระโดดเตะอีกแล้ว
มาพยายามกระโดดเตะเล่นท่ายากใช่ด้วยครับชายาน
เอาหูต้องขยันนะครับแชมป์เอา
โอ้ยเอานี่ครับมาแล้วเอา รัวรัวเร่งเร่งครับแม่นแม่นครับมวยไทย
หาจังหวะครับชายาเฮเดรี่ครับโอ้โหเจออีกแล้ว ชี้มาครับบอกเตะเข้ามาครับชายาน
ชูมือชูไม้ครับ มีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาด้วยเอาครับ เอาครับแลกกันสนุกแล้วครับยกนี้50 วินาทีที่เหลือ
โอ้ต่างคนต่างโดนเลยครับยกนี้
3 ยก 9 นาทีครับก็ลุยกันหนักกว่า เดิมนะครับแทงซ้ายเข้าไม่เข้า บิดมาดันแม่เจ้าเล่นของสูงก็ไม่โดนครับ
จะกระโดดฟันศอกเลยครับทางด้านชายาน เดินเต็มฝ่าเท้าแล้วครับจิ้มลำตัว แม่แชมป์พยายามจะเสียบครับเสียบเข่าเล่นเข่าวงในมาแล้วครับ ตีแล้วยังไม่ยุบนะครับตีแล้วยังไม่ยวบครับ
อยู่ไม่อยู่ครับไม่ยุบก็ต้องซ้ำครับ ขณะที่ชายานั้นยังคล่องนะครับดูครับ โอ้โหแต่ว่าแข้งของแชมป์เริ่มเตะเข้าครับขวา วางซ้ายเข่ายาวๆเข้าไปเอาแม่เจอเข่าที่เป่าปากเลยครับชายาน
ผ่านยก2ครับพักกันสักครู่หนึ่ง ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับกับมวยคู่ที่5วันนี้ครับ แชมป์กับชายานเฮดารี่ ยังยิ้มได้ครับอารมณ์ดีครับ ในขณะนี้ครับชายานเฮดารี่ครับโอ้โหหลังๆเจอเข่าเข้าไปนี่เริ่มมีออกอาการนะครับไปดูภาพช้ากันเลย นี่ครับล้วงลำตัวครับ
ตัดซ้ายสวยนะครับตัดซ้ายระวังขวาของชยานครับ แต่ว่าแชมป์โดนแล้วเฉยๆครับนี่ครับกลับคืนแข้งสาดเข้าไปครับเตะแล้วพับแล้วโหนนะครับ นี่ครับเอาน้ำหนักตัวกดลงไป ขวาเข้าไปอีกดอกนึงครับ
ได้แข้งแต่ว่าโดนหมัดนะครับทางด้านแชมป์ โอ้ใช้หมัดสกัดตลอดครับโอ้กว่าจะถึงตัวนะครับตีได้ทีนึงเอาทางด้านของชายานบิดมา ไม่ยอมอยู่มุมอับเลยครับ ชิงตีก่อนเลยครับลูกนี้ พยายามจะค้ำแล้วก็แทงนะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับลูกนี้ วันนี้ต้องบอกว่าแพ้ชนะนี่เหนื่อยกันทั้งคู่ครับ ทางด้านของแชมป์แล้วก็ชายานเฮดารี่ ยกสุดท้ายครับ
อารมณ์ดีจริงๆครับนักมวยที่ไม่เครียดกับเกมนะครับมีความสุขกับวิชาชีพครับบนสังเวียน เลือดนะครับเตะไปโดนไปก็ไหว้อีกทีครับโดยมารยาท ครับเตะขวานำไปก่อนครับแล้วซ้ายสาด เดินลุยแล้วครับทางด้านของแชมป์ โอ้โหแลกกันเสียงดังตบเลยครับ แฟนๆหน้าจอนี่อาจจะไม่ได้ยินแบบเน้นๆเนื้อๆเหมือนในสังเวียนเลือดบรรยากาศขอบสังเวียนนะครับ
โอ้โห
ขวาแต่ละเม็ด
ต้องรอดักสวยๆนะครับแชมป์โอ้โหเข้าไปครับเข่านึงนี่สวย เข่าซ้ายครับเสียบเข้าไป ต้องมาเป็นชุดนะครับ นี่ครับรออยู่แล้วครับทางด้านชายาน
ชยานถอย19นี่เท่ากับแชมป์เดินไปหานี่29นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินให้เร็วครับ
เบียดเข้ามาครับ โอ้โหแข้งขวาครับเต็ม
เริ่มช้าลงครับโดนขวาเหน็บก็ไม่ใช่โครง
ก็ยังไม่กล้าเข้านะครับชายานครับรอครับรอจังหวะ เข้าไปก็กลัวจะ โดนแข้งขวาครับ ตบฮุกซ้าย
โอ้โห
โอ้โห
ดอกนี้ชัดๆเลยครับแม่ ชัดแยกแดงแจ๋ครับเตะเข้าไปเอานักแข้งเตะนะครับ มวยไทยนี่ต่างกับกีฬาชนิดอื่นครับแม่
ลูกนี้ครับเจอหมัดครับไปปลายครับเสียหลักล้มลงไป กรรมการราชกรไม่ว่านะครับลุกขึ้นมาว่ากันต่อ ยังดูคล่องแคล่วว่องไวครับยังมีแรงเหลือเฟือครับชายานเฮดารี่ บัตรไหนตีซะเลยครับคุณเข้ากระเปอ เสียบเข้าไปโอ้โหยัดใจครับตรงนี้
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าสกรูถอยหลังนะครับตั้งกัน90 องศาแล้วยัดเข้าไปครับเอาละครับ
แหมถ้าเป็นสนุกเกอร์ก็ขาวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับเข่าครับเข่าซ้าย โอ้ถ้าจับในได้นี่ก็สนุกแล้วครับแชมป์ ยุบเลยยังครับชายานครับเจอเข่าไปเยอะๆแหมมีฮึดมีโต้ครับ โอ้โห
โอ้ย2 เม็ดแม่
แหมแทงบริเวณหัวสะดือเลยละครับ โดนไปนี่มีกุมเหมือนกันครับ เอาละครับเกาะติดอีกแล้ว
ก็ดื้อใช้ได้นะครับชายานโดนเยอะก็ดื้อใช้ได้นะครับ ยังโต้ยังเถียงอยู่ครับแม่
แม่ไม่ยอมจริงๆครับชายานเฮดารี่ ยิง 1-2 ไม่ถึง ยามใจแล้วครับแชมป์ครับตอนนี้เข้าไป อีกประมาณ20 วินาที โอ้โหเล่นงานลำตัวครับโอ้โห
โอ้ โห แม่ ตัดซ้ายลำตัวสวยครับแชมป์
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหโค้งแทบจะถึงดินครับลูกนี้
นี่ครับกราบคืนเหมือนกันครับชายานครับ นี่ครับเหนือกว่าชัยชนะสิ่งอื่นใดครับภาพแบบนี้ครับ การต่อสู้บนสังเวียนเลือดจบแล้วครับแต่ว่ามิตรภาพก็เกิดขึ้นอย่างสวยงาม
ก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าออกอาวุธกันแทบจะไม่หยุดกันเลยครับ3 ยก 9 นาที อารมณ์ดีจริงๆครับแชมป์ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
นี่ประสานแข้งนะครับแลกกันครับยืนใกล้ๆครับตั้งแต่ยก2ยก3นี่เดินเลยครับทางด้านแชมป์ ยกแรกยังสบายๆอยู่ครับ นี่ครับวางขวาเตะเหน็บแบบนี้นี่มันจุกมันเสียดดีนักแลครับดูครับโอ้โหยัดเข้าไป เอาหนักแข้งหวดเข้าไปนะครับ นี่สวนกำปั้นครับยกขาเกี่ยวเททิ้งลงไปครับ
มาดูวงในกันบ้างนะครับภาพช้าโอ้โหนี่ครับ เข้าไปบริเวณลิ้นปี่บริเวณ สีข้างนะครับจักๆครับโอ้โห โดยเฉพาะยัดไส้ครับลูกนี้หัวสะดือเลยครับเป้าหมายครับ เสียบเข้าไปยัดเข้าไป ไปอีกทีหนึ่ง ตัวโก่งตัวงอแล้วครับทางด้านของชายาน
พยายามจะสวนหมัดนะครับแต่ว่าลูกตัดลำตัวครับแชมป์ลูกนี้สวยครับ ซ้ายขวาตวงตัดลำตัวตัดสีข้างครับแล้วยัดด้วยเข่า นี่ครับสุดท้ายก็ไหว้ก้มกราบกราบคืนเลยครับชายาน ไหว้ในความเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นครูมวยแล้วครับพูดง่ายๆประสบการณ์สอนให้แข็งแกร่งขึ้นครับอ่ะไปพบแมทธิวดินครับ
และจบลงเรียบร้อยฮะสำหรับคู่ 5 วันนี้ฮะเราได้ผู้ชนะขอเสียงปรบมือให้ Ladies and gentlemen, a winner from the red corner, Thailand แชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับเป็นผู้ชนะของคู่ 5 วันนี้ครับ ขอบคุณชายันจากประเทศอิหร่านด้วยครับนี่เป็นอีกหนึ่ง
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์